สวัสดีครับ นี่ผมอยู่ที่ศูนย์ BM นะครับ อันนี้มาดู S1000RR นะครับ ตัวนี้ ครับ เป็นที่น่าเสียดายนะครับ ไม่มีสี tricolor อันนี้ก็มาดูตารางผ่อนดาวกันนะครับ อันนี้โชคดีด้วย ผมจะ มีโอกาสได้ลองนะครับ ลองขับ ดูครับ <coughs> ขออภัยครับ BMW S1000 โฉมนี้เปิดตัว 2019 นะครับ เอ้ย 2020 เดี๋ยวลองขับให้ดูนะครับ สั้นๆ ไม่แน่นะครับ ผมอาจจะสอย ตัวนี้นะครับ มันก็ เท่นะครับ ราคาก็พอฟังนะครับ 890,000 ตัวจริงใหญ่นะครับ ตัวจริงเนี่ยครับ แล้วก็ค่อนข้างจะ ออกแนวสปอร์ตกว่าตัวเดิม ค่อนข้างใหญ่อยู่นะครับ แต่ว่า จะดูเล็กเหมือนเล็กกว่าตัวเก่านะครับนี่ ช่วง body นะครับ มาดูของกัน จอนี่แบบใหม่เลยนะครับนี่ จอเดิมมันจะเป็นกลมๆนะครับ แล้วก็มี วัดรอบแล้วก็เป็นเลขไมล์อยู่ด้านขวา แต่ทีนี้เป็นจอ TFT เลยนะครับ โช้คก็แต่ว่าเหมือน โช้คอะจะ ลดสเปคลงนะครับ ของเดิมจะเป็น Öhlins ตัวนี้ให้เป็น Marzocchi นะครับ เดลี่เหมือนกัน เบรกก็ตีตาเป็น ของ BM นะครับ ถ้าเป็นตัวก่อนจะใช้เป็นตัว Brembo กันสะบัดอันนี้มองไม่ชัดนะครับ แต่ไม่ใช่ Öhlins แน่นอน ดูเห็นว่าเป็นสีฟ้าๆตรงนี้นะครับ เหมือนจะลดสเปคลง จากรุ่นก่อนนะครับ เพราะด้วยราคาด้วย ราคาตัวนี้ก็แค่ 890,000 นะครับ ถ้าเทียบกับรถ ค่ายอื่นตอนนี้เป็นล้านไปแล้วนะครับ แต่ปั๊มหลังนี่ให้เป็น Brembo อยู่นะครับ สเปคพวกนี้ผม ก็ไปหาดูในเน็ตน่าจะมีเยอะนะครับแต่วันนี้ผมจะมาลอง กัน วันนี้ผมไม่ได้เอากล้องติดหมวกมาด้วย ตอนนี้รอรถอยู่ นะครับ ดูรถไปก่อน ตอนนี้น่าจะเหลือสีเดียวใช่ไหมครับ
ตอนนี้เหรอ
สองสี
มีสีแดงกับสี Pocket High Silver
มันจะออกเป็นแบบเทาๆไหม
มันไม่ถึงกับเทาค่ะพี่แต่
ไม่แบบนี้ไหมสีแบบนี้ไหม
ไม่ค่ะ สีมันจะออกเป็น
เงินเงินไหม
เงินเงินปุ๊บครีมครีมมันไม่ถึงกับสีเทาค่ะ
อ๋อครับ
ออกขาว
เดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้ดูนะครับตอนนี้มีแค่สองสีนะครับสีนั้นแพงกว่าสีนี้เท่าไหร่ครับ
สีนั้นจะอยู่ที่910,000 บาท
ก็ประมาณ20,000ไหม
อ่
910,000 กับ 890,000ประมาณสีนั้นก็แพงกว่านี้ประมาณ20,000นะครับ
910,000 ค่ะ20,000
ระหว่างรอรถนะครับ นี่มาดูไฟท้ายกัน ไฟท้ายกับไฟเลี้ยว เห็นน้องบอกว่าอยู่ใน อันเดียวกันนะครับตัวไฟท้ายจะไม่มี จะอยู่ในไฟเลี้ยวเลย เวลาเบรกก็จะติด แดงสองข้างเลยนะครับ ตัวนี้เห็นมีของแต่งแล้วนะครับสำหรับคนที่อยากเปิดท้าย ถอดตูดออกนั่นเอง เขาก็จะมีของแต่งแหละ แล้วก็ BM นะครับ ถ้าซื้อนี่ครับต้องซื้อเบาะต่างหากนะครับ แล้วก็พักเท้าด้วยต้องซื้อต่างหาก เนื่องจากรถ standard ออกมาเนี่ยจะไม่มีแถมนะครับ ตรงนี้ อันนี้คืออะไร น่าจะเป็นวาล์ว ไอเสียหรืออะไรก็ไม่รู้นะครับ นี่ครับเป็นการมาอย่างนี้ shifter มาตรฐานมาจากโรงงานเลยนะครับ ไม่รู้ว่าขึ้นหรือลง ขึ้นอย่างเดียวหรือเปล่าหรือว่าทั้งสองอย่างนะครับแต่ส่วนใหญ่นะครับผมคิดว่าน่าจะเป็นขึ้นลงนะครับเพราะว่าทุกวันนี้ ตัวพันนี้น่าจะให้ขึ้นลงหมด นี่ โช้คหลังเป็นของมาซ็อกชี่ เหมือนเดิมนะครับ เหมือนข้างหน้า ก็พาดูเรื่อยๆไปก่อนนะครับระหว่างรอรถ สายถักให้มาจากโรงงานเลย นี่นะครับหน้าหลัง เป็นของกุลิตนะครับ แบรนด์จากประเทศอังกฤษ สายของกุลิส โอเค ตัวนี้ก็นี่นะครับเท่ตรง การปรับโหมดนี่นะครับ เท่ตรงนี้นะผมชอบ หมุนบิดปรับโหมด เอาละเดี๋ยวรอดูตัวจริงกันนะครับ อ่ะก็ดูตัวจริงอยู่ ลองไปขับตัวจริงกัน ครับเดี๋ยวมาดูท่านั่งนะครับ ผมสูง175นะ ดูครับ ก็สปอร์ตมากนะครับ ได้เขย่งไปเลยทีเดียวนะครับ ได้จิกเท้าเลยครับ ย้ำนะครับ175นะครับ โช้คหลังค่อนข้างแข็ง ก็ออกแนวนี้แหละครับเพราะว่าเป็นรถซูเปอร์สปอร์ตตัวพัน ดูท่าก้มนะครับ ก็ก้มปกติเหมือนตัวพันทั่วไปนะครับบอกเลยว่าสูง กว่า ZX10 นะครับ ที่เคยลอง นะครับ รถเบามากครับ ถ้าดูจากตรงนี้ การโยกนะครับเบา ค่อนข้างกระชับ น่าจะขับมันนะครับน่าจะขับสนุก อันนี้เป็นรถ test ใหม่แค่100 กิโลนะครับก็รถใหม่อยู่นะครับ ผมไปลองเลยดีกว่าเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับ ก่อน test ต้องใส่หมวกด้วยนะครับ
เสียงไม่ขึ้น
รถค่อนข้างสูงครับ เวลาเลี้ยวลำบากนิดนึง นอกจากไม่ใช่รถเราด้วย <laughs> ล้มขึ้นมานี่ <laughs> สูงมากมาก ตอนเลี้ยวต้องเอาขาลงนะครับ ไม่สามารถเลี้ยวแบบกลับได้เลย ต้องใช้วงที่กว้างกว่า นี้นะครับ รัศมีค่อนข้างแคบ โอเค เดี๋ยวไปดูราคาผ่อนดาวกันนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดู ทั้งตัว นี้แล้วก็ตัวอีกสีหนึ่งนะครับ ต่อจากนี้เลยครับ